เอาเล่นแล้ว งัดเงาเลยเฮ้างัดเงาเลย เอาเข้าต้นที่สองครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ เอฟ ซี มัดสู่กันทุกคนครับ ต้อนรับพี่น้องคือเก่าเข้าสู่ช่องบ่าวรถไถซิ่งครับกราบสวัสดีพี่ยังเป็นเพจบ่าวรถไถกันล้านครับผม บักไปเครื่องต้น ว่าให้เอาฟอร์ดต่ำมันจึงเล่าใจ เรียบถอยบออกกัน ห่างงัดล้อนาเพื่อนละเล่น เข้ม ลงแบบนิ่มๆ ก็ไม่ง่อยกันแท้
เรียบร้อยครับ
งอยเบะเลยครับ
รถน้ำมันไหน สามหกข่อยเอาลงไป
เอาอีกแล้วพอเนี่ยขอยเห็นพ่อใหญ่เจ้าไปไถหน้าไปพ่อลุยๆนี่เด้อ สามหกเจ้านั่น
มันก็ผู้เฒ่าเนาะ
ว้า
เราหยอดน้ำมันแปดร้อยก็บ่เบิดสองหมื่นสองเทื่อ
หลานล่ะคุยว่าสันรถสามหกแห้งควนตรวจตรวจพ่อใหญ่ไปไถล่ะคือจัง ไปไว้ก็รถอีแตกน้อยหนึ่งหัน น้ำมันห้าร้อยได้สองมือเนาะ
เย็นซ้ายเย็นซ้ายเย็นคนมากเลยเด็ก
รถผู้เฒ่า
ออกรถมาใหม่ๆอู้เอาเราเด้อว่าไทยกันเย็นหลายหน้าแล้วมันดีเลย เมื่อรอบนึงยาสูบจนเบิดสองหม้อสองอันม้วนเนาะยาพัน
เรียบร้อยเรียบร้อยเลยครับ
แต่เราจอดพันยา
จอดจอดเอาเอา จอดจอดมีแนวสิเว้าน้ำนี่ ครูบา หัวหน้านอน เน้นน้อย ไม่สิจอดก็จอดจะยังก็เดียน ผู้ใดล่ะ
โอ้ย โอ้ยเนี่ยเนี่ยพูดหน่อยเนี่ยเนี่ยพูดเกี่ยว
ล่มเรียบร้อย หงายบางงาง
หาเพื่อนได้เป็นหาเพื่อนกว่า
พี่เงานี่ครับ เอาลงคลิปก่อนหน้านั้นพี่น้องลบไปเบิ่ง พี่ เงากกบกไง เดี๋ยวเอาเงามันออกแล้วสิบอกเขาเอารถไถมาตกลงนี่
ไม่ได้อยู่ แล้วก็
จัก บ่เกิดมันดินมันอะไรแนวนี่มันมีแต่สิหมุนลงมาจักเลย เขาเหี่ยวท่อนกันไว้บ่ แล้วก็จะตำไปคู่หวย
นั่นหน่อยไปหาซาเล้งก่อน มันจะมาทำได้ดินเนี่ย
จกดีๆกับไปเลยบ่
มันบ่ได้นะ คือไปคือประเทศลาวนะ ลุกดีๆนะ
มันบ่เท่ที่มันถ่ายรูปบ่งามที่เขาเลยบ่เฮ็ด
หลายเนาะ
เฮ็ดเขาสีนั่นสีนี่ไปเนาะมันก็สิเท่คือกันเด้เนาะ
แล้วก็ตกแนวนี้มันพาไปป่ายากหลายมันห่วย
เออแม่นอยู่ว่าแต่คูนตีนขึ้นไปก็ยู่โลด ไปเลยครับเอาเอาขึ้นไปไว้ ในดงพุ่นบ่บาน โอ้ บึ้ม ดินเนี่ยแห้งเลี้ยวยากต้องเอาพวงมาไล่เพิ่นรถไถฟอร์ด เหนียวเหนียวหวานหยุมไว้
เอา จอดจอดเฮา
เกือบเหยียบสร้างไว้ได้บางหันโป๊ะรถบัดหนึ่งไข่ต้มบ่แตก สีกรถมันสีกไว้ใส่ ฟอร์ดนี่ ต้องคาดินอย่างเดียวครับ กกไม้คาบ่ได้ดอกใหญ่แห้ง แล้วไว้ทาทุกที่เอ้ยแล้วม้างกกไม้เลยว้าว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  เราบ่ย่านลมย่านเลี่ยมได้ของเราบ่จักว่ามันลมเนาะ
ไปไป
<laughs> ยั่วเข้ากันนะเอาซอสเด็ดกันนะ
เอาคนยกสีโซ่ อย่านะ
โอ้
ออกบ่ออก ญาติบ่ออก
มันเป็นตมเนาะทั้งลุมเนาะ <laughs> อย่าไปร่างแกมันถอดปล่อยมันไปซะ กระปอม ขนาดตกลงมาปานยังบ่ตับคอดอยู่เนาะกระปอมก็ได้
นะจับตัวนี้นี่ อ่าก็คิดว่าแล้วพี่น้อง รถโซ่ครับถูกแปด
<laughs> โอ้หาเด็กตัวบัน กินข้าวใส่วะตัวว่า นี่ ถ้าได้ถอยกองดากอะไรเฮงได้ก็ขึ้นรถไถฟอร์ด ต้องแยงดากจักหน่อยดิ โอ้เขาใส่หัวเกียร์ใหม่ด้วย
โอ้เสียง
เด้หัวเกียร์ใบมีด โกโดบาน
แจ้งเขาเก่า
เออ
เอาโซ่ให้ลูกพี่ จับโลด
เอารถขึ้นขึ้นสักวัน
เมื่อตำในบาทเดียวถอยบ่ขึ้นเนาะ โอ้เอาวิธีเลยเด้
ใส่บักกิ่งลอยใหญ่มั้งได้หนอ เลี้ยวว่าไปได้หนอใหญ่ไรก็ได้
มันมีหล่อโตเลยเด้
ล้อทำกันรอบกับล้อหลังบอลบ่สองเผาจนที่เขาเฮ็ดนี่ไหม อยู่ต่างประเทศเขาไว้เฮ็ดหยังวะ